สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้มากับเล่มนี้ค่ะ The Pomodoro Technique เทคนิคการเคลียร์งาน ยี่สิบห้า นาทีจบที่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นตลอดกาลค่ะ เขียนโดย ฟรานเชสโก ซิลิโล นะคะ แปลและเรียบเรียงโดยอาจารย์โอมค่ะ ดรชูเกียรติเมธีชัยพงศ์นะคะ จากสำนักพิมพ์ Change Plus ค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดค่ะ แต่รู้ทั้งรู้นะคะ คนส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถที่จะจัดการเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็พาลให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาอีกมากมายค่ะ อย่างเช่นการผัดวันประกันพรุ่ง กำลังใจที่ถดถอย รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไม่เอาไหน เพราะว่าไม่เคยทำอะไรได้สำเร็จสักทีหนึ่งนะคะ ปัญหาเหล่านี้มันจะหมดไปค่ะ ถ้าเราได้รู้จักกับสุดยอดเทคนิคการบริหารเวลาระดับโลกค่ะ ที่เหมือนทำน้อยแต่ได้มาก แล้วก็ยังมีเวลาเหลือสำหรับการพักผ่อนร่างกายและจิตใจเพื่อให้ชีวิตสมดุลอีกด้วยค่ะ เทคนิค Pomodoro เนี่ยนะคะ เป็นเทคนิคที่ใช้นาฬิกาตั้งเวลาค่ะ เพื่อแบ่งการทำงานแต่ละช่วงเนี่ยออกเป็นครั้งละ ยี่สิบห้า นาที แล้วก็พัก ห้า นาที นี่คือ หนึ่ง Pomodoro ค่ะเทคนิคนี้นะคะ มีคนมากกว่า สอง ล้านคนทั่วโลกที่เขาใช้เพื่อการควบคุมตัวเองให้มีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่ทำอย่างได้ผลค่ะ ในเล่มนี้นะคะ ผู้เขียนได้บอกขั้นตอนการใช้เทคนิค Pomodoro เอาไว้อย่างละเอียดแล้วก็เรียบง่ายจนไม่น่าเชื่อว่ามันจะนำไปสู่ผลลัพธ์อันยอดเยี่ยมค่ะ อุปกรณ์สำหรับเทคนิคนี้ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ ก็มีแค่ปากกากระดาษ แล้วก็นาฬิกาจับเวลารูปทรงมะเขือเทศเท่านั้นก็เริ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเทคนิค Pomodoro เนี้ยมันมีประโยชน์ต่อการจัดการเวลาในชีวิตและเวลาในการทำงานของเราเนี่ยยังไงบ้าง ข้อแรกค่ะ ช่วยบรรเทาความว้าวุ่นใจจากความรู้สึกว่าเราถูกเวลาเนี่ยไล่ล่าอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ข้อที่สอง ช่วยเพิ่มโฟกัสและสมาธิด้วยการตัดสิ่งรบกวนออกไปนะคะ ข้อที่สาม เพิ่มความตระหนักในการตัดสินใจของตัวเองว่างานใดกันแน่ที่มันมีความสำคัญหรือไม่สำคัญขนาดไหนนะคะ ข้อที่สี่ เพิ่มแรงจูงใจในการทำงานค่ะ จนทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่เบิร์นเอาท์ไปซะก่อนค่ะ ข้อที่ห้า เพิ่มความมุ่งมั่นต่อการบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้แต่แรก ข้อที่หก ผลลัพธ์ของ Pomodoro เนี่ยจะช่วยให้เราคาดการณ์สิ่งต่างๆได้ดีขึ้นทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพค่ะ ข้อที่เจ็ด ช่วยพัฒนากระบวนการทำงานและก็การเรียนหนังสือค่ะ ข้อที่แปด ช่วยสร้างเสริมความมุ่งมั่นให้เราเนี่ยสามารถเผชิญกับสถานการณ์ยากๆได้เสมอค่ะ เนื้อหาในเล่มนี้นะคะ เรียกว่าครบถ้วนแห่งการเป็น Pomodoro ค่ะ เพราะท้ายเล่มเนี่ยเขามีกฎของ Pomodoro นะคะ ที่เป็นเหมือนหลักการของเทคนิคที่จะช่วยให้เราเนี่ยบรรลุผลลัพธ์ของงานได้อย่างสุดยอดค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีวิธีการนำเอาเทคนิค Pomodoro เนี่ยไปใช้กับการทำงานเป็นทีมอีกด้วย เขาก็มีขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่การวางแผน การวัดผล การจัดระเบียบของงานอันซับซ้อนค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันจะนำไปสู่การตัดสินใจในเรื่องงานได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นเทคนิคการจัดการเวลาอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่มีประสิทธิภาพสูงค่ะ ซึ่งใช้ได้ทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องงาน หรือแม้แต่น้องๆนักเรียนนักศึกษาที่ยังเรียนอยู่ก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้ผลดีเช่นกันค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ